นิ่วในไตมันเกิดจากอะไร อาการมันเป็นยังไงบ้าง ตรวจเจออีกทีนะครับ ก็คือไตข้างนั้นน่ะเสียหรือไตวายไปแล้วนะครับ มันต้องรักษายังไงได้บ้าง แล้วถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร วันนี้เรามาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอเขมนะครับ เป็นศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะที่โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ แล้วก็ประจำที่ The Gen Clinic นะครับ วันนี้หมอเขมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ถึงปัญหาเรื่องของนิ่วในไตนะครับ หรือนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันต้องรักษายังไงได้บ้าง แล้วถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร วันนี้เรามาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคำว่านิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ย ที่จริงมันก็จะแบ่งหลักๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของนิ่วในไตนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือนิ่วของท่อไต อันที่ 3 ก็คือเรื่องของนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะถูกเรียกว่านิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ถ้าพูดถึงนิ่วเนี่ยมันก็คือเรื่องของก้อนหินปูนอันนึงนะครับที่มันเกิดการตกตะกอนจนมันเกิดเป็นของแข็งขึ้นมา ซึ่งมันอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ แต่ที่เราพบกันเยอะๆเนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องของการกินน้ำน้อยเข้ามาด้วยนะครับทำให้ปัสสาวะเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้น เกิดการตกตะกอนของสารได้ง่ายนะครับ หรืออาจจะเป็นปัจจัยบางอย่างนะครับ เช่นบางคนเนี่ยมีโรคประจำตัวนะครับกรดยูริกในเลือดสูงทำให้ไตเนี่ยขับสารยูริกออกมาเยอะ จนเกิดการตกตะกอนเป็นนิ่วยูริกเป็นต้นนะครับ ซึ่งการจะหาสาเหตุของนิ่วจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำง่ายนะครับ เพราะส่วนใหญ่ต้องให้คุณหมอเนี่ยเขาเอานิ่วออกไปวิเคราะห์ไปตรวจนะครับ ตัดกลับมาที่อาการนะครับ อาการของนิ่วในทางเดินปัสสาวะเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตัวนิ่วเนี่ยเป็นที่ตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าเป็นที่ไตนะครับก็แยกเลยนะครับว่าข้างซ้ายข้างขวาอาการส่วนใหญ่เนี่ยคืออาการปวดนะครับ โดยอาการปวดนิ่วเนี่ยมันจะแยกจากโรคอื่นนะครับ คือลักษณะของการปวดนะครับ มันอาจจะเป็นการปวดแบบบีบๆนะครับ ปวดบริเวณเอวข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งนั้นเลย หรือถ้าโชคร้ายลงมาหน่อยนะครับ นิ่วจากไตเนี่ยมันไหลลงไปที่ท่อไตแล้วมันอุดตันนะครับ อันเนี้ยอาการปวดจะเป็นลักษณะรุนแรงเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่าคะแนนปวดเนี่ย10 เต็ม 10 คือบางคนบอกว่าปวดกว่าตอนไปทำคลอดอีกนะครับ นอกจากอาการปวดแล้วเนี่ยคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของการติดเชื้อได้นะครับ เช่นมีไข้สูงหนาวสั่นนะครับ อาจจะเป็นอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือกรวยไตอักเสบนะครับ หรือในบางคนเนี่ยนิ่วมันอุดตันนานๆนะครับ ไม่ได้มาด้วยเรื่องปวดนะครับ แต่มาด้วยเรื่องของค่าไตเนี่ยมันผิดปกติมาตรวจเจออีกทีนะครับ ก็คือไตข้างนั้นน่ะเสียหรือไตวายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือหนักเลยนะครับ ไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้ว สุดท้ายคือเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการนะครับ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบปกติเลยนะครับ แค่เวลาเราไป check up ประจำปีแล้วเราเจอนะครับ เช่น ตรวจร่างกายประจำปีไปทำอัลตราซาวน์นะครับ แล้วคุณหมอก็แจ้งว่ามีนิ่วอยู่ในไตขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปอาการของนิ่วง่ายๆอีกรอบนึงครับ อันดับแรกก็คือเรื่องของอาการปวดนะครับ อันดับที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะครับ อันดับ 3 ก็คือการทำให้ไตมันเสื่อมลงหรือไตวายนั่นเอง แบบที่ 4 ก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการนะครับคำถามต่อไปก็คือจำเป็นต้องรักษาทุกเคสไหมนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการเป็นนิ่วเนี่ยการรักษาหรือทำให้นิ่วมันหายไปเนี่ย ดีกว่าไม่ทำการรักษาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยตัวนิ่วถึงแม้จะขนาดเล็กๆนะครับมันก็อาจจะโตขึ้นนะครับจนพอโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไปอุดตันทำให้เกิดอาการนะครับสุดท้ายนะครับมาดูถึงเรื่องของการรักษานิ่วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสามารถทำการรักษานิ่วได้แบบไหนบ้างนะครับอันดับที่1เนี่ยเขาเรียกว่าการรักษาแบบประคับประคองนะครับโดยคำว่าประคับประคองเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือเรื่องของการทานน้ำนะครับคนที่เป็นนิ่วเนี่ยเขาแนะนำว่าต้องทานน้ำปริมาณมากนะครับถ้าจะสรุปจริงๆเนี่ยวันหนึ่งต้องกินน้ำไม่ต่ำกว่า 2-3 ลิตรเลยนะครับการกินน้ำเยอะๆเนี่ยมันมีแต่ข้อดีนะครับช่วยลดโอกาสนะครับไม่ให้นิ่วมันโตได้มากขึ้นนะครับและทำให้นิ่วที่มันมีอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้ง่ายมากขึ้นโดยถ้าจะพูดถึงการรักษานิ่วทั้งหมดเนี่ยหมอจะเน้นย้ำเรื่องของการกินน้ำเป็นอันดับที่1เลยนะครับมันสำคัญมากจริงแต่คำถามที่คนไข้หลายคนชอบถามนะครับก็คือเรื่องของประเภทของน้ำนะครับบางคนกินน้ำกระด้างน้ำบาดาลน้ำแร่หรือน้ำชนิดอื่นๆพวกนี้มีปัญหาอะไรไหมถ้าหมอสรุปง่ายๆก็คือเรื่องของประเภทน้ำเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากนะครับแต่ให้ดีเนี่ยควรเป็นน้ำเปล่าก็ดีที่สุดนะครับแต่ที่เน้นจริงๆก็คือเรื่องของปริมาณนะครับต้องกินให้เยอะเข้าไว้ส่วนเรื่องคำแนะนำอาหารอื่นๆนะครับพวกนี้ไม่ค่อยซีเรียสแล้วนะครับบางคนจะแนะนำเรื่องของลดการกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับอาจจะลดโอกาสในการเกิดนิ่วได้หรือที่เจอกันเยอะๆเนี่ยก็คือการกินผลไม้รสเปรี้ยวนะครับเพราะเขาเชื่อว่าสารข้างในผลไม้ตัวพวกนี้มันจะมีส่วนช่วยลดโอกาสในการเกิดนิ่วนะครับนอกจากการปรับพฤติกรรมเรื่องการกินน้ำและการกินอาหารแล้วเนี่ยมันก็จะมีในกลุ่มยานะครับที่หมอเป็นคนจัดให้เพื่อช่วยรักษาเรื่องนิ่วนะครับ ในส่วนของยาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแบ่งเป็น2แบบนะครับแบบแรกก็คือยาละลายนิ่วนะครับเรากินเพื่อให้มันไปปรับสมดุลของปัสสาวะนะครับทำให้นิ่วเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะครับอันดับที่2ก็คือยาที่ช่วยขับนิ่วนะครับคำว่าขับนิ่วเนี่ยกลไกหลักๆส่วนใหญ่มันไปขยายท่อปัสสาวะนะครับทำให้นิ่วที่มันติดค้างอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้นะครับที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยก็คือการรักษาแบบประคับประคองนะครับนั่นก็คือการให้คนไข้กินน้ำเยอะๆถ้ามีอาการปวดก็กินยาแก้ปวดบรรเทาก่อนนะครับปรับพฤติกรรมเรื่องการกินอาหารกินยาละลายนิ่วนะครับแล้วก็มาดูว่านิ่วที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะหลุดไปได้เองจากการปัสสาวะเองหรือเปล่าการที่สังเกตง่ายๆที่สุดเนี่ยก็คือตอนเราปัสสาวะนะครับถ้าเราเห็นมันเป็นก้อนหินก้อนกรวดกระเด็นออกมาเนี่ยก็คือนิ่วมันมีการหลุดไปแล้วนะครับอันดับต่อไปนะครับถ้ารักษาแบบประคับประคองแล้วมันยังไม่หลุดหรือคุณหมอเขาเห็นว่านิ่วเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะรักษาแบบการกินยาได้นะครับอันดับต่อไปคือการใช้คลื่นกระแทกยิงนะครับถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยคลื่นกระแทกเขาเรียกว่า shock wave นะครับโดยหลักการก็คือใช้คลื่นพลังงาน shock wave หรือคลื่นเสียงพวกนี้ยิงเข้าไปจากภายนอกนะครับให้ตัวคลื่นเนี่ยเข้าไปกระแทกนิ่วที่แข็งอยู่ในไตหรือในท่อไตนะครับให้มันเกิดการแตกออกนะครับแล้วก็หลุดออกมาได้วิธีนี้ก็ถือเป็นวิธีที่ดีแล้วก็นิยมอันนึงนะครับเนื่องจากคนไข้เนี่ยยังไม่ถือว่าได้รับการผ่าตัดนะครับสามารถให้คุณหมอมาให้ยาให้หลับนะครับทำ shock wave ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วสามารถเดินกลับบ้านได้เลยนะครับเป็นวิธีที่นิยมมากๆนึงนะครับแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับเพราะว่าการใช้ shock wave เนี่ยโอกาสที่จะรักษานิ่วให้หายขาดเนี่ย